สนับสนุนข่าวโดย The Stone House ผับมนุษย์หินที่ใหญ่ที่สุดใน Walking Street กับโปรโมชั่นสุดว้าว ที่คุณจะต้องประทับใจทุกค่ำคืน บาร์บีคิว 24 กับหลากหลายเมนูความอร่อย ทั้งกะบับหมู กะบับไก่ กะบับชีส และกะบับสไตล์อีสานสุดแซ่บ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยแล้ววันนี้ และ Hungry Now แอปพลิเคชันบริการสั่งซื้ออาหารออนไลน์ที่สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการแล้ววันนี้ เมื่อเวลา 8:30 น.วันที่ 1 ตุลาคม ได้มีการปล่อยขบวนแห่เกวียนกัณฑ์ทศชาติชาดก 13 กัณฑ์ พร้อมขบวนแห่งานประเพณีวิ่งควาย ครั้งที่ 149 จังหวัดชลบุรี ไปรอบตลาดเทศบาลเมืองชลบุรี ระยะทางยาวรวม 10 กิโลเมตร โดยในริ้วขบวนยังได้มีการนำชาวบ้านในชุมชนมาร่วมแสดงแห่ ซึ่งแสดงถึงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ พร้อมทั้งมีความสวยงาม ความตลกขบขัน โดยที่เรียกเสียงฮาได้ในปีนี้ เป็นการแต่งตัวเลียนแบบไอ้ไข่วัดเจดีย์ที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ ท่ามกลางประชาชนที่มายืนดูด้วยความสนใจ ตลอดริมสองข้างทางเป็นจำนวนมาก สำหรับการแห่เกวียนกัณฑ์ในงานประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรี จัดขึ้นทุกปีในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 เป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา และเป็นประเพณีที่มีหนึ่งเดียวในไทย หนึ่งเดียวในโลก ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด โดยจะจัดก่อนออกพรรษา 1 วัน สืบเนื่องจากการวิ่งควาย เป็นการแสดงความกตัญญูรู้คุณต่อควาย ซึ่งเป็นสัตว์ที่มีบุญคุณต่อชาวนาและคนไทย นอกจากนี้ยังได้จัดให้มีการแข่งขันวิ่งควาย ที่ชาวนาแต่ละอำเภอในจังหวัดชลบุรีนำมาแข่งขันกัน โดยใช้สนามหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองชลบุรี เป็นสถานที่จัดงานประเพณีอันเก่าแก่นี้ โดยชาวชลบุรีมีความเชื่อว่าหากปีไหนไม่จัดการแข่งขัน ปีนั้นจะเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ หรือเกิดโรคระบาด ทำให้ควายล้มตายเป็นเบือ
สวัสดีครับ ช่องไทยเองสวัสดีจ้า